สิ่งเหล่านี้ต่างหากค่ะท่านประธานที่เรากำลังบ่มเพาะสังคมให้ไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของเด็กเลยความอยุติธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่องนี้ต่างหากที่ทำให้คนยุคนี้สิ้นหวัง
การบูลลี่ไม่ใช่เพียงนักเรียนกับนักเรียนเท่านั้นครับท่านประธานครับ ครูกับนักเรียนก็ด้วย ครูกับครูก็ยิ่งตัวดีเลย ผู้บริหารสถานศึกษากับครูก็ต้องไม่มีด้วย โรงเรียนต้องปราศจากการกลั่นแกล้งรังแกอย่างสมบูรณ์ ทุกคนในโรงเรียนต้องรู้สึกปลอดภัยโดยไม่มีข้อยกเว้น
ขอบคุณท่านประธานค่ะทนายแจมสัจจันทร์ธรรมนินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 11 พรรคก้าวไกลค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่ฉันขอใช้พื้นที่ตรงนี้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ และทุกครั้งค่ะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนนะคะ เราก็มักจะหาคนผิดกันอยู่เสมอ พยายามจะโทษคนนั้นโทษคนนี้โทษหน่วยงานโทษทุกอย่างหรือมักง่ายที่สุดก็คือการโทษไปที่พ่อและแม่ของเด็กคนนั้นค่ะ ทั้งที่จริงๆนะคะปัจจัยในการสร้างอาชญากรเด็กมีมากกว่านั้นค่ะ เราหลงลืมกันไปแล้วว่า it take a village to raise a child ค่ะ มันต้องใช้สังคมในการที่จะสร้าง คุณภาพของเด็กคนหนึ่งขึ้นมา และหากมีอาชญากรเด็กเกิดขึ้นทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันค่ะเพราะทุกคนค่ะยิ่งในเฉพาะในห้องนี้นะคะเราต่างก็มีส่วนในการสร้างอาชญากรขึ้นมาทั้งสิ้นค่ะ สังคมไทยตอนนี้ค่ะท่านประธาน เรากำลังเซาะกร่อนบ่อนทำลาย อนาคตของเด็กและการเติบโตของเด็กค่ะ เราเซาะกร่อนบ่อนทำลายด้วยการสร้างกรอบศีลธรรมเรื่องการยุติการตั้งครรภ์เมื่อท้องไม่พร้อมค่ะ เรากำลังเซาะกร่อนบ่อนทำลายด้วยการไม่ให้ความสำคัญกับเด็กที่เป็นอนาคตของประเทศด้วยการจัดสรรงบประมาณค่ะ การที่เราจัดสรรงบประมาณที่ไม่สอดคล้องต่อการพัฒนาชีวิตงบกระทรวงพม.ที่น้อยนิดงบกรมอนามัยที่นิดหน่อยในขณะที่งบกลาโหมมหาศาลงบกอรมนบานตะไทยค่ะ เรากำลังเซาะกร่อนบ่อนทำลายด้วยการเฆี่ยนตีเด็กใช้ความรุนแรงในนามของความรักตั้งแต่ในบ้านค่ะ หรือการหยอกล้อจากญาติพี่น้องโดยใช้คำว่าเอ็นดู ก็เล่นเฉยๆนั่นคือพฤติกรรมที่เด็กอะค่ะจำมาตลอดตั้งแต่ในบ้านญาติพี่น้องจนมาถึงในโรงเรียน การตีที่บอกว่าเป็นการตีเพราะความรักเพราะความหวังดีเพราะอยากให้เป็นคนดีสิ่งเหล่านี้คือการบ่มเพาะความรุนแรงโดยที่เราไม่รู้ตัวทั้งสิ้นค่ะ เรากำลังเซาะก่อนบ่อนทำลายค่ะ ด้วยการศึกษาที่เร่งรัดให้เด็กแข่งขัน การสอบเข้าป.1 แต่เรากลับเพิกเฉย กับการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนเสมอมา เรากำลังเซาะกล่อนบ่อนทำลายด้วยการกดเด็กให้จมเมื่อเขาทำผิดค่ะแทนที่เราจะยื่นมือเข้ามาช่วย และโอบกอดเขาด้วยความเข้าใจเรากำลังเซาะกล่อนบ่อนทำลายด้วยการเมืองที่ไร้ซึ่งความหวังค่ะ สิ่งเหล่านี้ต่างหากค่ะท่านประธานที่เรากำลังบ่มเพาะสังคมให้ไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของเด็กเลยความอยุติธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่องนี้ต่างหากที่ทำให้คนยุคนี้สิ้นหวัง ท่านประธานคะในห้องกรรมาธิการเมื่อเช้าวันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการที่เรากำลังพูดคุยกันเพื่อหาวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ในสิ่งความรุนแรงในโรงเรียนการฆาตกรรมการอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยสิ่งสำคัญเราต้องค้นหาความจริงค่ะ ว่าอะไรที่บ่มเพาะเด็กคนนึง ให้มาเป็นฆาตกรได้ กระทรวงพม.ได้มาเล่าให้ฟังในห้องกรรมาธิการอยากให้ทุกท่านได้ฟังเหลือเกินค่ะ ดิฉันไม่ได้บอกว่าเป็นคดีไหนนะคะ หนึ่งในฆาตกรเด็กค่ะ บอกว่าพ่อแม่หย่าร้างมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ส่งไปให้ตากับยายเลี้ยง ด้วยความไม่เข้าใจด้วยเจเนอเรชันที่มันต่างกันตากับยายก็เลี้ยงด้วยการตีค่ะ ดุด่าว่ากล่าวจนสุดท้ายเด็กก็หนีออกจากบ้านไปคบกับเพื่อนไปอยู่กับแก๊งเพื่อนค่ะ สิ่งหนึ่งที่เด็กได้ให้การกับนักจิตวิทยาแล้วก็กับกระทรวงคือบอกว่า เขาไม่เคยโดนพ่อกอดเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ และในวันต่อๆมานะคะเขาให้พ่อมาหาพอพ่อกอดปุ๊บเด็กร้องไห้ทรุดลงกับพื้น นี่คือสิ่งที่เรากำลังไปผิดทางอ่ะท่านประธาน เรากำลังจะแก้ปัญหาด้วยการ เพิ่มอายุ แก้ปัญหาด้วยการโทษเด็กโทษเยาวชนโทษว่ายุคนี้เด็กนี้มันดื้อด้านสอนยากสอนเย็นเด็กยุคนี้มันโซเชียลชี้นำอะไรก็ตามแต่เราลืมไปว่าสุดท้ายเราต้องแก้ปัญหาขอสไลด์ขึ้นด้วยนะคะ ฉันขออนุญาตเสนอการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีบันไดแบบ6ขั้นนะคะ หนึ่งนะคะเราจะแก้ไขปัญหายังไงให้เด็กนะคะเติบโตมาอย่างมีคุณภาพเติบโตมาด้วยสมองที่พัฒนาอย่างเต็มที่นะคะ สำคัญอันดับแรกค่ะ เรื่องยุติการตั้งครรภ์ก่อนถ้าไม่พร้อมต้องให้ยุติการตั้งครรภ์ได้ง่ายนะคะ สองค่ะถ้าเขาพร้อมจะมีลูกแล้วนะคะ ต้องให้มีการลาคลอด180วันพ่อแม่แบ่งกันได้เพราะว่าสังคมเนี่ยครอบครัวสำคัญมากในบ้านสำคัญมากการลาคลอดสิทธิลาคลอดจึงสำคัญเพื่อให้เขาได้บ่มเพาะลูกเขาในช่วงเวลาที่ลูกต้องการพ่อกับแม่มากที่สุดค่ะ นอกจากนั้นเป็นเรื่องของศูนย์เด็กเล็กใกล้บ้านเพื่ออะไรคะจะได้ไม่ต้องส่งไปต่างจังหวัดค่ะ เราให้ลาคลอดได้3เดือนแต่หลังจาก3เดือนจนถึง3ขวบก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ยไม่มีพื้นที่ให้เด็กเลยนะคะ นอกจากนั้นเป็นในเรื่องของการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ อย่างน้อยๆถ้าทำเพิ่มจำนวนยากขอให้ทั่วหน้าก่อนก็ได้ กระทรวงพม.พยายามแล้วนะคะก็เข้าใจแต่สุดท้ายก็โดนปัดตกโดยมตินะคะของครม.ออกจากนั้นนะคะในเรื่องของโรงเรียนพ่อแม่โภชนาการที่ดีเมื่อท้องแล้วต้องมีการให้ความรู้พ่อแม่เรื่องการเลี้ยงลูกยังไงโดยไม่ต้องตีลูกค่ะ พูดจายังไงอะไรยังไงหรือโภชนาการที่ดีเราต้องจัดสรรงบประมาณในเรื่องของโภชนาการของเด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาให้ได้ดีกว่านี้มากกว่านี้ เรื่องการปฏิวัติการศึกษาค่ะ นะคะทำให้โรงเรียนให้ปลอดภัยหลายๆคนพูดถึงแล้วกำจัดความรุนแรงในโรงเรียนหรือการลดอำนาจนิยมในโรงเรียน และสุดท้ายคือเรื่องของการปรับหลักสูตรการศึกษาค่ะ มีคนบอกว่าเด็กรุ่นนี้เรียนคุณธรรมน้อยไปไปดูหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยได้เลยนะคะเรียนตั้งแต่อนุบาลค่ะ คุณธรรมจริยธรรมคุณธรรมจริยธรรมแต่สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานไม่มีค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดค่ะท่านประธาน ต้องมีการสอนเรื่อง human rights ในโรงเรียนค่ะตั้งแต่เด็กเล็กเลยนะคะอนุบาลประถมต้นสอนเรื่องวินัยจราจรเรื่องการจัดการขยะสิ่งเหล่านี้ต้องรวมกันหลายกระทรวงร่วมกันค่ะเราจะเห็นได้ว่าการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนต้องเริ่มตั้งแต่เด็กเล็กๆ0-6 ขวบและเกี่ยวเนื่องกันหลายกระทรวงมากๆจึงมีความจำเป็นที่เราต้องแก้ไขแบบบูรณาการเวลาเห็นอ่านงบประมาณในห้องงบอะค่ะมีงบบูรณาการบูรณาการบูรณาการอยากเห็นการบูรณาการเรื่องการแก้ไขปัญหาเด็กบ้างค่ะ แล้วก็อยากให้รัฐบาลนะคะมีลงไปในนโยบาย140นโยบายเพิ่มไปเรื่องเด็กหน่อยก็ได้ค่ะของกระทรวงพม.ศึกษาธิการสาธารณสุขต่างๆที่เกี่ยวกับเด็กมากกว่านี้นะคะ ก็อยากฝากรัฐบาลค่ะถ้าอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องเด็กจริงๆเนี่ยกระซิบมาบอกกันได้ยินดี ที่จะพร้อมมีข้อเสนอให้กับท่านเสมอขอบคุณค่ะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากก้าวไกลครับ ถ้าท่านประธานติดตามผมนะครับก็จะทราบว่าในทุกเวทีเนี่ยนะครับผมย้ำอยู่เสมอว่าโรงเรียนเนี่ยต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยทั้งกายและใจของทุกๆคนที่อยู่ในโรงเรียนทั้งนักเรียนครับครูผู้ปกครองบุคลากรทางการศึกษาและรวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาด้วย แต่อย่างไรก็ตามทุกวันนี้ครับเราเกิดอะไรในโรงเรียนครับครูทำร้ายนักเรียน อย่างกรณีล่าสุดครับ ใช้เข็มมาเจาะปากนักเรียนป.2 ยกห้องอย่างนี้หรือเปล่าครับที่เขาเรียกว่าผีเจาะปาก ครูล่วงละเมิดทางเพศนักเรียน ผู้อำนวยการล่วงละเมิดทางเพศครู นักเรียนบูลลี่กัน กีดกันเพื่อนโดดเดี่ยวเพื่อนล้อเลียนด้อยค่าเพื่อน ความรุนแรงภายในโรงเรียนหลายกรณีปัจจุบันถึงกับมีการใช้อาวุธเข้าประหัตประหารกันจนถึงขั้นเสียชีวิต ล่าสุดครับที่หน้าวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่ง9-1ครับลุมกันจนเสียชีวิตและล่าสุดครับเหตุเกิดขึ้นที่โรงเรียนในย่านพัฒนาการจนมีนักเรียนถูกเพื่อนนักเรียนด้วยกันใช้อาวุธทำร้าย ภายในโรงเรียนจนเสียชีวิตเหมือนกัน เมื่อมีความสูญเสียเกิดขึ้นครับผมยืนยันครับว่า สิ่งที่ต้องดำเนินการก่อนเป็นลำดับแรกก็คือการเยียวยาแล้วก็ดูแลสภาพจิตใจของผู้สูญเสียและครอบครัวของผู้สูญเสียอย่างทันท่วงที และที่สำคัญที่สุดครับท่านประธานต้องเร่งสืบสวนหาข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงสำคัญมากครับ แต่ความเห็นภายใต้ ความไม่จริงนี่ครับอันตราย ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและก็เปราะบางมากๆครับท่านประธาน การเผยแพร่ข่าวสารหรือให้ความเห็น ในขณะที่ข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏ ยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงส่วนไหนควรเปิดเผยข้อเท็จจริงส่วนไหนต่อให้จริงก็ควรปิด การแสดงความคิดเห็น และคาดการณ์ต่างๆมีแต่จะสร้างผลกระทบในเชิงลบต่อสังคมในวงกว้าง ทำให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องพลอยได้รับผลกระทบไปด้วย อย่างกรณีที่เกิดขึ้นที่ย่านพัฒนาการครับ ผมไม่สบายใจอย่างมากครับที่มีการกล่าวถึงเด็กพิเศษ ทั้งที่การสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏ ยังไม่มีการสอบปากคำผู้ต้องหาไม่มีพยานเลยแม้แต่ปากเดียวที่ถูกสอบอย่างจริงจังตามกระบวนการ เกิดอะไรขึ้นครับ ทำให้เด็กพิเศษตลอดจนพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กพิเศษ ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรุนแรงใดๆถูกเหมารวมถูกมองจากสังคมในแง่ที่ไม่ดีถูกเพื่อนนักเรียนเพื่อนผู้ปกครองตั้งแง่จนเกิดความโกลาหลในหมู่การศึกษาไปหมด ผมเข้าใจดีครับว่า จากกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมได้ยินเสียงกระแสสังคมมาเยอะ ที่กรณีที่ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชน กระแสสังคมเกิดอะไรขึ้นครับ กระแสสังคมส่วนหนึ่งเรียกร้องให้มีการปรับลดอายุเด็กและเยาวชนในการรับโทษทางอาญา บางคนบอกว่าให้ลงมาเหลือ12ขวบบ้างต่ำกว่านั้นก็มี ในสภาวะที่อารมณ์ของสังคมเดือดดาล ผม เข้าใจว่าแนวคิดในลักษณะนี้ย่อมเกิดขึ้นได้แต่ท่านประธานครับเรื่องนี้สำคัญมาก แต่ถ้าหากเราวางใจเป็นกลางแล้วดึงสติทบทวนให้ดีแล้วถามตัวเองว่าการปรับลดอายุเด็กและเยาวชนในการรับโทษจะแก้ไขปัญหานี้ได้จริงๆเหรอ ในเมื่อผู้ใหญ่จำนวนไม่น้อยก็บอกอยู่เสมอไม่ใช่เหรอครับว่าเด็กที่กระทำผิด จำนวนไม่น้อยเนี่ยหรือส่วนใหญ่เนี่ย ทำโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง และถ้าเชื่อว่าเด็กที่กระทำเขาและก็เชื่อที่เด็กแต่ถ้าเชื่อว่าเด็กที่กระทำความผิดเนี่ย เขาไม่คิดหน้าคิดหลังทำโดยไม่ไตร่ตรอง แล้วการปรับลดอายุในการรับโทษลงมามันจะแก้ปัญหาอะไรได้ครับท่านประธาน กระแสการปรับลดอายุในการรับโทษของเด็กและเยาวชนเกิดขึ้นเพราะอะไรผมไม่โทษกระแสเหล่านี้ แต่ผมถามท่านประธานและอยากจะตอบให้ท่านประธานฟังว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่า กระทรวงศึกษาธิการไม่มีนโยบายที่ชัดเจนในการแก้ไขและป้องกันปัญหา โดยเฉพาะปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ผมเชื่อว่ามาตรการในการป้องกันและการแก้ไขปัญหา ที่มีประสิทธิภาพเป็นรูปธรรม คือคำตอบที่สังคมต้องการมากกว่าการปรับลดอายุในการรับโทษทางอาญาของเด็กและเยาวชนลงมา ถ้ามีมาตรการที่เป็นรูปธรรมเห็นผลชัดเจนความรุนแรงลดลงการบูลลี่ถูกยกเป็นวาระแห่งชาติ ไม่มีใครที่อยากจะเรียกร้องให้ปรับลดอายุลงมาหรอกครับและผมยืนยันว่าถ้ายังทำอย่างนี้ปรับลดอายุลงมาสุดท้ายเหลือ1 ขวบครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการทำให้โรงเรียนปราศจากการบูลลี่ หรือการกลั่นแกล้งรังแกการยกเลิกการใช้อำนาจนิยมอำนาจกดทับต่างๆในโรงเรียนอย่างจริงจังมีประกาศสิครับมีมาตรการสิครับ ในการทำงานร่วมกันกับผู้ปกครอง และมีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องจริงจังมีนักจิตวิทยามีจิตแพทย์เข้ามามีส่วนร่วมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สิครับ เรายังป้องกันไม่ดีเลยเรายังแก้ไขไม่ดีเลย ประชาชนก็ไม่มีทางเลือกครับสุดท้ายผมเข้าใจกระแสว่าทำไมต้องเรียกร้องให้ปรับลดอายุ ก็เพราะ รัฐบาลไม่ทำอะไรฮะ ครูประจำชั้นและครูผู้สอนเขาควรได้รับการอบรมทักษะจิตวิทยาเด็กขั้นพื้นฐาน และได้รับการวางบทบาทที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาบูลลี่ในโรงเรียน การบูลลี่ล้อเลียนด้อยค่าต้องไม่ใช่การล้อเล่นไม่ใช่การที่เด็กเล่นกันอีกต่อไปตามที่สส.สุภกรพูด มีการใช้เวลาในช่วงโฮมรูมในการขับเคลื่อนนโยบายนี้ในทางปฏิบัติ มีการพูดคุยกับนักเรียนพ่อแม่ผู้ปกครองให้มีส่วนร่วมในการขจัดการบูลลี่ให้หมดไปจากสังคมโรงเรียนให้ได้การบูลลี่ไม่ใช่เพียงนักเรียนกับนักเรียนเท่านั้นครับท่านประธานครับ ครูกับนักเรียนก็ด้วยครูกับครูก็ยิ่งตัวดีเลยผู้บริหารสถานศึกษากับครูก็ต้องไม่มีด้วย โรงเรียนต้องปราศจากการกลั่นแกล้งรังแกอย่างสมบูรณ์ทุกคนในโรงเรียนต้องรู้สึกปลอดภัยโดยไม่มีข้อยกเว้น นักเรียน ที่มีข้อสังเกตว่ามีพฤติกรรมรุนแรงหรือมีปัญหาในด้านทักษะสังคม โรงเรียนต้องมีมาตรการในการดูแลและติดตามกรณีนี้เป็นการเฉพาะ มีการทำงานร่วมกันกับผู้ปกครองอย่างจริงจังมีกลไกในการส่งเคสต่อไปยังนักจิตวิทยาเด็กหรือจิตแพทย์ เพื่อให้เด็กเหล่านี้ได้รับการดูแลตามมาตรฐานทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะหายดี และในกรณีที่จำเป็น ก็อาจจะมีการให้นักเรียนที่ยังขาดความพร้อมพักการเรียนชั่วคราวเพื่อเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องจนกว่าแพทย์จะมีความเห็นให้กลับเข้าร่วมเรียนกับเพื่อนร่วมชั้น อย่างไว้วางใจซึ่งกันและกัน โดยสรุปครับท่านประธานครับ สิ่งที่เรายังขาด คือมาตรการในการแก้ไขและป้องกันปัญหาความรุนแรงการบูลลี่และการใช้อำนาจนิยมภายในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรมที่ประชาชนไว้วางใจและเชื่อถือได้ว่าปัญหาเหล่านี้จะถูกคลี่คลายและลดลงอย่างมีนัยสำคัญ มีระเบียบปฏิบัติและขั้นตอนต่างๆจนทำให้สังคมทั้งสังคมมีความมั่นใจมากขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่รัฐบาลควรดำเนินการคือสิ่งเหล่านี้ แล้วกระแสการปรับลดอายุให้เด็กต้องมารับโทษก็จะคลายตัวลงถ้าเห็นความจริงจังจริงใจของรัฐบาลขอบพระคุณครับท่านประธาน